เราอยากเห็นบ้านเมืองที่มีกลไกตรวจสอบการทุจริตเราอยากเห็นรัฐสภาทำงานเราอยากเห็นรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเราอยากเห็นบ้านเมืองที่ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรและไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินไปไม่ใช่เรื่องของคนโลกสวยไม่ใช่เรื่องของชาติตะวันตกไม่ใช่แนวคิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย แต่มันแค่ถูกขัดขวางเอาไว้ช่วงเวลาหนึ่งเพียงเพราะคนบางคนอยากอยู่ในอำนาจนานเกินไปเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าเขาอยู่ในอำนาจไม่ได้ทั้งหมดนี้กลับคืนสู่ระบอบปกติ เรียนตรงๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นนายก คุณทักษิณคงไม่ได้กลับมาง่ายๆธนาธรโดนตัดสิทธิ์อยู่10 ปีก็ไม่รู้กลับมาเมื่อไหร่ คนของคุณประยุทธ์อาจจะ คนที่ชอบคุณประยุทธ์ชอบคนแบบคุณประยุทธ์อาจจะชนะการเลือกตั้งกลับมาก็ได้ แต่ว่ากันในระบอบว่ากันในกติกาที่มันเดินไปตาม ปกติวิสัยที่มันควรจะเป็นและเราจะอยู่ร่วมกันได้ ทุกท่านครับ ผมขอย้ำอีกทีว่าผลการเลือกตั้งในปี 2562 คนที่เลือกพรรคที่ประกาศว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์ มี 16 ล้านกว่าคน ส่วนคนที่เลือกพรรคที่บอกว่าจะเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายก มีแค่8 ล้านกว่าคน อัตราส่วนก็ประมาณ2 ต่อ 1หนทางข้างหน้า มีอะไรต้องทำอีกเยอะเพื่อไล่ระบอบประยุทธ์กำจัดระบอบประยุทธ์ออกไปจากประเทศไทย แต่ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จในวันไหนทุกท่านครับ อีกไม่เกิน2 ปีนับตั้งแต่วันที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ จะมีการเลือกตั้ง สิ่งที่คน16 ล้านคนต้องทำง่ายนิดเดียวครับผมท่านจับมือกับเพื่อน ที่ไม่เลือกประยุทธ์ด้วยกันแล้วท่านมองซ้ายมองขวารอบตัวท่านจะเจอเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งหนึ่งคนที่เลือกประยุทธ์แล้วท่าน2 คนกล่อมคนอีก1 คนให้ได้ เลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประยุทธ์ แค่นี้ เผื่อทุกท่านไม่ทราบ พรรคพลังประชารัฐกำลังเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง ให้ใช้บัตรเลือกตั้ง2 ใบ ให้มีสสแบบแบ่งเขต400และให้มีปฏิริษี400เดียวสาเหตุก็เพราะว่า ไอ้พรรคสีส้มที่เขาไม่ชอบดันได้ปฏิริษีเยอะ เหตุผลง่ายๆแค่นี้แหละ เอาเถอะ ระบบอะไรก็มาเถอะครับระบบอะไรก็มาเถอะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบนี้จริง ก็อยากจะดูครับถ้าพวกท่านทำสำเร็จทุกท่าน2 คนจับมือกันคุยกับคนที่เลือกประยุทธ์1 คนให้เลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประยุทธ์ ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้า เอาระบบที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย แต่พรรคพลังประชารัฐได้ปาร์ตี้ลิสต์ ไม่ได้เลยอ่ะเอาแบบไม่ได้เลยได้ไหมเอาถล่มทลายให้มันเห็นไปเลยว่า ไม่มีใครต้องการให้คนจากพรรคนี้บริหารประเทศต่อไปแล้ว ทุกท่านสองคนจับมือกันคุยกับคนหนึ่งคนทำไงก็ได้ไม่เลือกประยุทธ์ทำไงก็ได้ไม่เลือกพลังประชารัฐทำไงก็ได้ไม่เลือกพรรคที่สนับสนุนให้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อทำไงก็ได้เลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ระบอบนี้ไม่อนุญาตให้ระบอบนี้มันคงอยู่ ถ้าท่านทำได้เอาลองดูดิรัฐธรรมนูญของเขากลไกของเขาดูว่าเขาจะใช้ระบบแบบไหนมาโกงเพื่อให้ตัวเองกลับมาอยู่ในอำนาจอีกขอบคุณครับ